สวัสดีครับเพื่อนๆ ห่างหายกันไป หลายวันนะครับ ช่วงนี้ติดภารกิจนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆอากาศเริ่มหนาวนะครับช่วงนี้เข้าสู่ฤดูของการล่าหนูนะครับเพื่อนๆนี่ วันนี้มีบ่วงมา10 กว่าหลังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะมาใส่บ่วงหนูกัน คอยติดตามนะครับว่าจะ มีแต้มหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับก็ใส่ นะครับสวนหลังบ้านนะครับเพื่อน นี่นะครับรกนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตัดนะครับจะเป็นสวนมะนาว แล้วก็อ้อยนะครับ หนูมันมากินอ้อยเยอะนะครับก็เลยเดี๋ยว ดักไว้นะครับสวนหลังบ้านเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูเส้นทางการวิ่งของหนูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่เส้นทางการวิ่งครับ โอ้ แสดงว่าหนูวิ่งบ่อยนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับ การใส่บ่วงหนูครับเพื่อน นี่นะครับ นี่คือบ่วงหนูของเรานะครับ ของผมจะใช้ลวดเบอร์10นะครับมันจะเล็กๆไปนะครับลวดเบอร์10ก็เลยมาเสริมตรงโคนนะครับส่วนมากถ้าโดนนะครับถ้าโดนแล้วหนูเขาจะ โยกนะครับแล้วมันจะขาดนะครับเพราะฉะนั้น ตรงโคนตรงนี้นะครับต้องเสริมให้หนาๆแน่นๆนะครับเป็นหลายเส้นพัน วนไปวนมาเลยนะครับ บ่วงหนูนะครับก็จะใช้ ขวด นับสปอนเซอร์นะครับ ในการทำวงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจับแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับใช้ ขวดสปอนเซอร์ในการทำ วงครับ นี่ ดึงมา เห็บประมาณนี้นะครับ หัวหนูพุกก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ระดับแล้วก็ เมื่อได้ระดับก็ ดึงออกครับ เมื่อได้ระดับก็ดึงออก นี่นะครับ เราก็จะได้บ่วง ประมาณนี้เนี่ยทำมือเดียวมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับหัวหนูพุกก็จะเข้าไปพอดีนะครับ เมื่อเข้าไปนะครับ วิ่งไปก็ติดนะครับ ดิ้นไม่หลุดนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าจะมีแต้มไหมนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับ ตอกเสาให้แน่นนะครับตอกเสาให้แน่นนะครับเดี๋ยวหนูมันจะพาเสาไป นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เวลาใส่บ่วงนะครับ อย่าใส่ติดพื้นนะครับ ให้เลยขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้เลยขึ้นมานิดนึงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดู เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามายามกัน ไปกันครับใส่ต่อให้เสร็จ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้าครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ18องศาครับวันนี้ เดี๋ยวเรามายามบ่วงกันนะครับ หลังจากที่ใส่ไว้นะครับเมื่อคืน มาดูต้นทุเรียนก่อน ต้นทุเรียน เดี๋ยวไปดูบ่วงที่ใส่กันเลยครับเช้านี้ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังแรกว่าจะโดนไหม ไม่โดนไม่วิ่งเลยตัวนี้ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ ดูหลังนี้กัน หลังนี้หนูก็ไม่วิ่งครับบ่วงอยู่เหมือนเดิม ไม่วิ่ง หลังต่อไปครับ ให้ดูพื้นที่การใส่นะครับนี่ เป็นป่ามันหลังบ้านนะครับ นี่ก็ใส่ อยู่นี้ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปนะครับไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าวันนี้ ไปกันเลย หลังนี้ก็เงียบครับ โอ้ยคืนนี้เงียบไม่มีหนูวิ่งเลยครับเนี่ย ลวดยังนิ่งอยู่ ถ้ามีหนู ถ้าไม่โดนนะครับถ้ามีหนูแล้ว ลวดของเรามันจะขยับเปลี่ยนทิศทางนะครับนี่แสดงว่ามีหนูนะครับแต่นี้ นิ่งเลยครับ ไปลุยกันต่อครับ ถ้ามีตัวเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ตัวนี้มีหนูวิ่งครับนี่ คือลักษณะหนูวิ่งชนครับ แต่ไม่เข้าบ่วง น่าเสียดายครับตัวนี้ วิ่งมานี่ชนบ่วงขยับออก ปกติจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับบ่วง หนูวิ่งชนครับจนบ่วงขยับมานี่ เสียดายครับตัวนี้ เฮ้ย ไปลุ้นรังต่อไปครับ หลังนี้ก็วิ่งชนอีกแล้วครับเนี่ย ด้วงขยับหนีนะไม่โดน เสียดายครับไม่โดน เดี๋ยวไปลุ้นหลังถัดไปครับ สองหลังครับวิ่งชนครับ วันนี้จะมีแต้มหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูครับ มีดิ้นครับเพื่อนหลังนี้มีดิ้นครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนครับโดนครับ โดนครับ ครับโดน นี่ครับเพื่อน ตัวสวยเลยครับ หมานแล้วครับวันนี้หมานแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาต แกะนิดนึงครับ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับ แต้มแรกมาแล้วครับตัวสวยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนแต้มแรกมาแล้วครับ เช้านี้กับหนูพุกครับเพื่อน นี่ครับตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าจะมีแต้มสองหรือเปล่าครับหรือจะได้แต้มเดียวนะครับ สุดยอดครับสุดยอด เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆยามเสร็จแล้วสรุป ได้แต้มเดียวครับ กับหนูพุกเช้านี้การใส่บ่วง10กว่าหลังนะครับ ได้หนูพุกหนึ่งตัวนะครับ นอกนั้นก็หนูวิ่งชนบ่วงหมดนะครับ หลายหลังครับหนูวิ่งชน นี้ก็หมานหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พาเพื่อนมาใส่บ่วงหนูนะครับ สำหรับช่องเกษตรไทภูนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ กับอากาศเช้าๆ ควันออกปากนะครับ18องศานะครับที่ นะครับบ้านกกตูมตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ สภาพอากาศเช้าๆที่สวน มันหลังบ้าน กับหนูพุก ไซส์กลางๆครับหนึ่งตัวครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม